เข้ามาใหม่เลยครับ ตัวท็อปผ่อนถูกคันนี้ผ่อน 6,500 กับตัว Yaris Ativ 1.2S Plus นะครับ ปี 2018 นะครับ ได้ตัวท็อปสุดนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์หรี่แบบ LED light guide นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบๆด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เหลี่ยมสันด้านข้างคมๆนะครับ ล้อแม็กแต่งมาให้แล้วหล่อๆขอบ 15 นะครับโหกระจกมองข้างสีดำตัดแดงมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เสาอากาศ shark fin นะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ ด้านหลังมีมาให้ไฟเบรกเป็นแบบ LED light guide กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์มีมาให้ครบนะครับ ภายในสวยๆเลยปรับสภาพมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะครับเบาะตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้นะครับ จอ touch screen 7 นิ้ว แอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับ คันนี้ใช้งานเพียง 18,000 กิโลนะครับผมกับราคา สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถเก๋งอีโคคาร์นะครับผมที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันโดยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ อย่าพลาดคันนี้นะ เป็นตัว Yaris Ativ 1.2S Plus นะครับ เป็นตัวท็อปสุดปี 2018 นะครับ มาด้วยตัวรถบอดี้สีขาว สวยๆนะครับ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคัน แต่งมาให้รอบคันหล่อๆแบบนี้นะครับ ลงล้อแม็กนะครับผมนะ สีเงินหล่อๆตัดสีแดงนะครับนะสวยๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับคันนี้ใช้งานเพียง 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ใช้งานน้อยมากๆ เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวเจ้าของมือเดียว ป้ายแดงนะครับ เจ้าของมือเดียวเลยนะฮะเหลี่ยมสันสวยๆเลยนะฮะ ราคา 379,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เพียงเดือนละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบคันรายละเอียดตัวรถก่อนนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆนะครับล้อแม็กแต่งมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับเหลี่ยมสันคมๆสีขาวผิวบางเดิมนะครับ แต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้นะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ มารับชมกันที่ด้านหน้านะครับสำหรับกระจังหน้าของเขานะครับนะเป็นสีดำนะฮะไฟหน้าได้เป็นไฟเลนแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ที่เป็นแบบ LED Light Guide นะฮะใสๆเลยนะ ถัดมานะครับในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ มีการตกแต่งสเกิร์ตมาให้นะสวยมากๆนะครับ ใครที่ได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แต่งหล่อๆมาให้แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปรับสภาพแล้วพร้อมใช้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าชื่นชอบคันนี้นะครับผมนะรีบติดต่อทักหาผมได้เลยนะครับ รับรองคันนี้อยู่ไม่นานกับการใช้งานเพียง 18,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะครับผ่อนถูกๆเลยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับใสๆสวยๆเหลี่ยมสันผิวพรรณที่ฝากระโปรงคมๆนะ ด้านข้างขอบเหลี่ยมสันนะครับคมๆสวยๆผิวพรรณบางเดิมนะครับสีขาวการันตีนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับโดยการคัดรถของมาตรฐานของเพชรยนต์ของเรานะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นขอบ15นะครับผมนะ เปลี่ยนมาให้นะครับเจ้าของเดิมนะครับใส่แม็กแต่งหล่อๆมาให้เลยไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะนี่ ส่วนยางนะครับผมเช็คดูแล้วยางเป็นปี 2018 น่าจะเป็นยางตัวที่ติดมากับรถนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมดูแลแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ สักปีใหม่ๆให้นะครับพี่ๆเอาไปใช้งานกันต่อได้อีก 2-3 ปีต้องมีนะ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับ เหลี่ยมสันผิวพรรณนะครับสเกิร์ตนะครับตกแต่งมาให้นะฮะ ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำตัดสีแดงตรงนี้สวยมากๆนะครับนะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับนี่ นะครับติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะครับตัวกุญแจนะครับก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะครับสามารถพกกุญแจแล้วก็ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ ภายในนะครับเป็นสีดำนะครับตัวเบาะนะครับเป็นสีดำตัดสีแดงนะฮะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสภาพตึงๆแน่นๆนะครับ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับใช้งานกันต่อยาวๆนะครับ มาพร้อมปุ่ม push start นะครับ Engine อยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยให้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยหนังหุ้มนุ่มหุ้มด้ายแดงนะครับผมนะมี ปรับนะครับโหมดนะครับรับสายวางสายนะครับแล้วก็ปรับโหมดเครื่องเสียงได้นะเป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท นี่ครับดูนะครับเรือนไมล์สวยๆนะครับมีกราฟิกขึ้น คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะเป็นตัว 1.2S Plus นะครับท็อปสุดของปี 2018 นะเลขไมล์ 18,000 กิโลนะฮะใช้น้อยนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับจากป้ายแดงเลยนะครับ ตัวหน้าจอนะครับทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับผม นี่นะครับเชื่อมต่อ ตัวบลูทูธได้นะครับผมรับสายวางสายได้แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับเส้นสายขึ้นแบบนี้ให้ <coughs> ขออภัยด้วยครับ ถัดมานะครับตัวแอร์เป็นแบบออโต้นะครับอุณหภูมิเป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับออโต้ได้นะฮะ ส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับสภาพสมบูรณ์สวยนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อน นะหัวเกียร์สภาพสวยหนังสวยๆนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสีดำตัดสีเทาตรงนี้นะฮะ นี่ ด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ นะ เจ้าของเดิมถือว่าใช้น้อยแล้วก็ดูแลได้อย่างดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ หากใครสนใจคันนี้นะครับผมแนะนำคลิปนี้ด้วยจบนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนกับที่เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์แล้วก็เหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาเลยนะครับว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับนะ ถัดมามาดูในส่วนของประตูนะครับ ประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์ต นะครับซีลซิลิโคนเดิมๆนะฮะ ตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับเป็นหนังนะครับเดินด้ายแดงนะฮะกระจกไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับมี central lock ให้ครับ ซอกหรือตัวรถเดิมๆนะครับน็อตด้ามแก้ม ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับนี่ประตูด้ายเดิมนะครับ scuff plate เงาๆแบบนี้เลยนะนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ น็อตตรงประตูแล้วก็จุดแปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีพวกรอยรองสีใดๆพ่นทับน็อตประตูไม่มีแกะไม่มีขยับ คันนี้อย่างที่บอกผมเช็คให้ละเอียดเลยนะเหมือนทุกคนได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยตึงแน่น นะครับเป็นสีดำ กับสีแดงตัดกันนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ภายในดูสปอร์ตมากนะครับผม เพดานสะอาดนะครับคันนี้รถปรับสภาพมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราดูแลเรื่องภาษีพรบแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับนะก่อนปล่อยเดี๋ยวเราดูแลให้ประตูด้ายเดิม นะครับที่วางแขนสภาพสวยนะครับรถไม่มีช้ำ ซอกหรือประตูเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะคันนี้โอ้โหโฉบเฉี่ยวนะครับเสาอากาศแบบ shark fin ครีบฉลามนะครับนี่ด้านท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะมีมาแต่ง หล่อๆแบบนี้นะครับนี่แต่งหล่อๆนะครับไฟเบรกด้านหลัง สภาพสวยใสโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะ2จุดพร้อมกล้องมองหลังให้นะครับ ตัวนี้โลโก้ Yaris Ativ นะเป็นตัว Yaris Ativ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกรุ่นที่3ก็ มีมาให้แบบครบๆนะครับผมนี่กระจกไล่ฝ้ากระจกด้ายเดิมทั้ง4บานนะผมเดินเช็คให้แล้วนะครับด้ายเดิมทั้ง4บาน ด้านท้ายนะครับมีถาดรองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปหาเพิ่ม นะฮะ โครงสร้างตัวรถด้านในนะครับรอยอาร์ตต่างๆนะครับตรงๆสวยๆไม่มีรอยสนิมใดๆนะฮะ นะครับเช็คดูทุกจุดเลยนะครับ รางน้ำตรงนี้นะฮะ <coughs> ต้องขออภัยช่วงนี้ <coughs> ไอบ่อยนะครับนะโควิดมานะครับต้องขออภัยด้วยเม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆแล้วก็ น็อตที่ฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับแกะให้ดูทุกจุดนะครับอย่างที่บอกไม่มีกั๊กนะครับของเราคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับพี่ๆก็มั่นใจแล้วก็วางใจได้เลยนะครับ นะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้น นะฮะ เม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆสวยๆ นะท้ายเดิมๆ ใครสนใจคันนี้นะครับไม่อยากให้พลาดการติดต่อหาผมได้เลยนะครับ หากพี่ๆคนไหนนะครับอยากทดลองขับนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะเข้ามาไม่ยากนะครับถ้าเข้ามาไม่ถูกยังไงนะครับผมติดต่อหาผมทักหาผมได้เลยนะครับสอบถามที่อยู่ได้เลยนะครับนะมาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับเหลี่ยมสันคมๆนะครับสวยๆสีผิวตัวรถนะครับ เรียบเนียนนะครับสม่ำเสมอกันนะฮะเดี๋ยวมาเช็คฝั่งนี้รายละเอียดนะครับนะว่ารถฝั่งนี้ได้เดิมหรือเปล่านะครับนี่เช็คให้ดูเลยนะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับได้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจรถคันนี้นะครับอยากได้รถคันนี้ติดต่อหาผมนะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับแล้วผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพนะครับ หากไฟแนนซ์ผ่านนะครับ วันรับรถไม่สะดวกมารับรถนะมีรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นี่น็อตด้านแก้มนะครับ ประตูเดิมได้เดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ อย่างที่บอกผมจะแกะให้ดูทุกจุดนะ ปี 18 แท้นะครับตัวแผ่นเพจตัวรถนะครับก็เหมือนตัวเลขบัตรประชาชนของตัวรถนะครับพวกเลขเครื่องเลขแชสซีนะครับจะอยู่ตรงนี้หมดนะครับสามารถตามไปตรวจสอบประวัติที่ศูนย์ได้เลยนะครับนี่ นะครับภายในสวยๆปรับสภาพมาให้แล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะเครื่องยนต์สภาพใสๆเลยนะครับ พวกรอยน็อตรอยประเก็นยางต่างๆนะครับซีลยางต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะฮะห้องเครื่องแห้งๆสะอาดไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับน้ำมันไม่เยอะนะครับของเราเช็คให้ละเอียดแล้วนะครับก่อนรถเข้ามาแล้วก็มีการ QC มีการปรับสภาพให้แล้ว นะฮะจุดแปะสติกเกอร์มก.แน่สนิทเรียบเนียนไม่มีละอองสีพ่นทับนะครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบๆน็อตที่ฝากระโปรงด้านในไม่มีรอยแกะนะครับแล้วก็คันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงไม่เคยโดนแกะโดนถอดนะครับ พวกปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบๆนะฮะ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ซีลเดิมๆจากทางโรงงานนะพวกเลเบลตัวรถอยู่แบบครบๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยรองสีหรือว่าการทำสีใดๆมานะครับอย่างที่บอกผมจะเช็คให้ดูทุกจุดเลยนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถคันนี้นะครับสามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะ ก็จองรถเข้ามาเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับคานด้านข้างตรงๆสวยๆนะครับ เม็ดรูกลมคมกริบนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับของตัวคานนะฮะไฟหน้ายังเป็นไฟเดิมนะครับไม่เคยโดนถอดโดนขัดนะครับสังเกตจุดน็อตต่างๆนะฮะไม่เคยโดนแกะโดนขันนะฮะ นะสวยๆหนึ่งคันนะครับไม่อยากให้พลาดกันกับตัว Toyota Yaris Ativ นะครับ 1.2S Plus คันนี้นะครับได้ตัว Top Option นี่คือมาครบๆนะครับผมนะฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทกับราคา 379,000 บาทนะฮะใครสนใจคันนี้ติดต่อหา ปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ